สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny ดองเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็อื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้สนับสนุนช่องของเราต่อไป และช่องของเราเนี่ยก็จะแบ่งราศีโดยยึดหลักตามแบบตะวันตกนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆเคยใช้หลักการแบ่งราศีแบบไทยมาก่อนแล้วรู้สึกมันก็ตรงดี ก็ขอให้ยึดแบบเดิมๆไปได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนนี้คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่มีสิ่งหวนคืนย้อนคืนกลับมาสู่ตัวคุณนะ อะไรเก่าๆเดิมๆอ่ะมันจะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณอาจจะเป็นสถานการณ์หรือว่าการงานต่างๆหรือว่าตัวบุคคลก็ได้นะครับ สิ่งเก่าๆที่ว่ามาเนี่ยมันก็เคยเป็นอะไรดีๆที่คุณเคยมีความสุขกับมันมาก่อนนะเคยหยิบยื่นมอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันมาแต่แล้วมันก็มีการเดินทางแยกตัวออกกันไปจากสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกกังวลแล้วก็ว้าวุ่นใจกับสิ่งที่ว่ามาตลอดเลยนะ พอได้มีการหวนคืนกลับมาแล้วอ่ะคุณก็มีความยินดีแล้วก็มีความตื่นตัวอย่างเต็มที่เลยอ่ะในการต้อนรับการกลับมาของสิ่งนั้นนะ โดยคุณจะมอบความมั่นคงแล้วก็ทุ่มเทดูแลเอาใจใส่กับมันให้ดีที่สุดอ่ะกับโอกาสที่มันย้อนกลับมาในครั้งนี้นะเนี่ย ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าบรรยากาศรอบตัวคุณกับสิ่งต่างๆเนี่ยจะสามารถเดินหน้ากันไปได้อย่างเต็มที่ ด้วยความหวังที่ดีในเป้าหมายในอนาคตต่างๆอ่ะหากเมื่อก่อนคุณเคยเจอสิ่งที่ไม่ดีมีปัญหาความขัดแย้งกันมา คุณก็สามารถปล่อยวางและก็ให้อภัยกับสิ่งแย่ๆตรงนั้นไปได้นะครับ แต่มันก็มีไพ่ที่ผมคงต้องบอกว่าไอการกลับมาครั้งนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นรองในแต้มต่อของสิ่งนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าคุณจะรู้สึกเศร้าเสียใจเสียดายในการจากไปของสิ่งนั้นเนี่ยพอได้รับโอกาสในการหวนคืนกลับมามันก็ทำให้คุณดีใจยินดีกับมันมากอ่ะจึงพร้อมที่จะทุ่มเทในการทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการต้อนรับในการกลับมาของสิ่งนั้นแล้วก็ป้องกันปัญหาไม่ให้ผิดพลาดซ้ำสองด้วยนะครับ เนี่ยดูแล้วสิ่งที่กลับมาเขาจะมีสิ่งที่ดีและเหนือกว่าคุณนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะว่าสถานการณ์ทางด้านการงานจะเป็นยังไงบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากเลยนะไพ่ Empress อะบอกว่าคุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับคุณทางด้านการงานนะ เนี่ยเขาจะมามอบโอกาสมอบสิ่งดีๆหยิบยื่นสิ่งดีๆกับคุณให้มันมีความมั่นคงที่ดีขึ้นนะครับมันจะเป็นการมาในเรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆที่เขาไว้วางใจให้คุณทำตรงจุดนี้ เหมือนกับเป็นการให้โอกาสทางการงานที่ดีกับคุณทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินหน้าทางการงานได้อย่างมีความสุขมีความสำเร็จทางการงานที่ดีในเดือนนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงแรงบันดาลใจนะเนี่ยก็คงจะมีแนวโน้มดีๆมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาทำให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะที่มันจะหนุนนำในเรื่องหน้าที่การงานของคุณแล้วก็สภาพจิตใจของคุณด้วย ว่าจะสามารถทำสิ่งต่างๆให้ดีต่อไปยิ่งขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีในด้านการงานของคุณในเดือนนี้เลยนะเนี่ย ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะครับ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีคำเตือนมานิดนึงนะตรงที่ว่าคุณอ่ะจะต้องอยู่ในช่วงที่ต้องหมุนเงินระมัดระวังในการใช้จ่ายทางการเงินสักนิดนึงนะครับไพ่เด็กดาบเนี่ยก็บอกให้คุณมีความตื่นตัวระมัดระวังป้องกันในปัญหาทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะถ้าหากว่าคุณประมาทใช้เงินตามใจตัวเองมากเกินไปเนี่ย คุณจะต้องมองไปถึงอนาคตในระยะไกลสักนิดนึงนะทางด้านการเงินนะ อย่าปล่อยให้ความสุขระยะสั้นเนี่ยมันจะสร้างปัญหาเรื่องการเงินให้กับคุณได้นะ แล้วก็เช่นกันนะครับหากมองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือหากว่าคุณมีปัญหาทางการเงินอยู่เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามาให้คุณได้มองถึงโอกาสดีๆในอนาคตข้างหน้าให้มีความสุขสบายใจได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ เนี่ยแต่อย่างน้อยคุณก็ไม่ควรประมาททางด้านการเงินในเดือนนี้นะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆหนทางทางออกดีๆจะมอบเข้ามาสู่ตัวคุณได้นะถ้าหากว่าคุณมีความทุ่มเทจริงจังในการเดินหน้าทางการเงินนะ หากมีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วคุณก็ใส่ใจดูแลกับมันไม่ประมาทในชีวิตเนี่ย ความทุ่มเทในจุดนี้ของคุณเนี่ยมันจะนำพาหนทางทางออกที่ดีทางการเงินมาสู่ตัวคุณได้นะครับ หรืออีกแง่หนึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้จุดประกายความคิดแนวคิดต่างๆที่จะเดินหน้าไปสู่หนทางที่ดีทางการเงินได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักกันบ้างนะครับให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้วแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ หน้าไพ่ความรักคนโสดที่มีคนคุยเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สามถ้วยนะ คุณกับคู่เนี่ยก็อยู่ในบรรยากาศของความสุขความรื่นรมในชีวิตต่างๆอ่ะได้มีการพากันไปเที่ยวมีการสังสรรค์ในชีวิตหากมีปัญหาอะไรแย่ๆขึ้นมาเนี่ยคุณก็สามารถปล่อยวางทิ้งมันไว้เบื้องหลังนะแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปอ่ะเพื่อให้ความรักเนี่ยมันยังมีความมั่นคงที่ดีกันต่อไปได้นะครับ เนี่ยคุณจะสามารถหวนคืนย้อนกลับไปสู่สิ่งที่ดีมีความรักที่ดีกันได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนอีกแง่หนึ่งอ่ะก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันตรงที่ว่า คุณหรือคู่ของคุณเนี่ยคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะไปพบเจอกับสังคมเยอะแยะมากมายอ่ะและการเดินทางกันตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้มีการย้อนหวนคืนของบางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามาในชีวิตหลักได้นะ แล้วอาจจะก่อให้เกิดปัญหารักสามเศร้าขึ้นมาด้วยอ่ะแต่นี่ก็เป็นด้านแย่ๆเลยล่ะที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับถ้าหากว่าคุณคาดหวังอยากให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมอยากให้มีการกลับมาของสิ่งเก่าๆที่ดีอ่ะคุณจะได้รับรู้ข่าวสารตรงจุดนั้นนะ หรืออย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่คุณได้รับรู้ในเรื่องราวต่างๆของตัวอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะแล้วก็เช่นกันนะครับว่าในแง่ร้ายแง่ลบเนี่ยคุณอาจจะมีการไปรับรู้ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะว่าคนใดคนหนึ่งอ่ะไปพบเจอกับสิ่งเก่าๆที่มันหวนคืนย้อนกลับมาเป็นความรักอีกครั้งหนึ่งได้อ่ะไม่คุณก็คู่ของคุณนะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูมันก็มีแนวโน้มดีๆทางความรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เนี่ยไพ่เด็กถ้วยอ่ะคุณก็มีความหวังที่ดีในความรักกับใครบางคนนะที่อยากจะเดินหน้าไปสู่จุดนั้นนะ แล้วไพ่เก้าถ้วยบอกว่า ตัวคุณในช่วงนี้อาจจะดูดีมีเสน่ห์ค่อนข้างมากอ่ะที่จะดึงดูดใครบางคนเข้ามาและเผลอๆอาจจะเข้ามาเยอะก็ได้นะครับเนี่ย คุณก็ต้องยึดมั่นในความถูกต้องเอาไว้ด้วยอ่ะ เนี่ยไพ่ Strength กับไพ่ Hanged Man เนี่ยบอกว่าคุณต้องกดข่มความรู้สึกต่างๆเอาไว้อะไม่ปล่อยใจให้มันเดินหน้าไปอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่กับความรักที่เข้ามาเยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นการเข้ามาของคนที่เขามีความเจ้าชู้มีเสน่ห์มากอะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีและไม่ถูกต้องนะ เนี่ยก็เลยต้องเก็บข่มควบคุมความรู้สึกต่างๆเอาไว้ด้วยอะ หรือถ้าแย่มากไปกว่านี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ได้นะแล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็มาชอบคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความสมบูรณ์แบบนะ ตรงนี้หากมองย้อนกลับไปอ่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะแล้วก็ตั้งมาตรฐานตั้งเพดานทางความรักเอาไว้ค่อนข้างเยอะอะ แม้จะมีความรักเข้ามาแต่พอมันมีสิ่งที่มันไม่ถูกใจคุณเนี่ยคุณก็พยายามกดข่มแล้วก็เบรกความรู้สึกต่างๆเอาไว้อะซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ผิดนะที่คุณจะคาดหวังความรักดีๆอะแต่ขอให้คุณมองสถานการณ์ให้ดีๆนะครับว่าความรักที่มันสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้อะแล้วคุณอาจจะต้องสูญเสียกับความรักที่ดีที่เข้ามาตรงนี้ไปไง ตรงนี้หน้าไพ่ออราเคิลก็ทำให้ผมต้องอ่านมาทางนี้นะครับ หรือบางทีอ่ะคุณอาจจะไปพบเจอกับคนที่ดูดีมีความสมบูรณ์แบบมากเกินไปก็ได้นะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะก็เลยต้องอดทนกดข่มความรู้สึกต่างๆจากความรักเอาไว้อะครับ ทีนี้เราดูสถานการณ์ความรักให้กับคนที่มีคู่ครองคนรักกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนที่มีคู่เนี่ย สองใบแรกเลยนะไพ่แปดถ้วยกับไพ่ห้าดาบอะมันเป็นการเดินทางแยกตัวออกจากกันนะคุณกับคู่เนี่ยคงจะมีเรื่องราวที่ต้องเดินหน้าเดินทางแยกกันออกไปอะ แต่แล้วเนี่ยมันจะมีการหวนคืนย้อนคืนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ยังมีความรักใคร่ความรู้สึกที่ดีให้แก่กันอยู่อ่ะยังอยากที่จะครอบครองรักษาความรักเอาไว้อยู่ให้เหมือนเดิมอ่ะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าหากคุณรอการกลับมาในความรักที่ดีตรงนี้อ่ะก็มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะครับ หรืออีกแง่มุมหนึ่งก็คือความรักของคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแยกตัวออกจากกันแต่ว่าคุณยังลืมความรู้สึกที่เคยอยู่ด้วยกันมาแบบเมื่อก่อนไม่ได้ไงเหมือนคุณยังปรับตัวไม่ทันนะ ก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาความหึงหวงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมในเดือนนี้คุณหรือคู่ของคุณล่ะจะต้องมีคนใดคนหนึ่งนะที่ต้องไปเข้ากลุ่มเข้าสมาคมทำหน้าที่ทำงานต่างๆค่อนข้างเยอะไง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องไปทำในธุระต่างๆนอกบ้านกันมากกว่า ดังนั้นถ้าหากว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ต้องอยู่กับบ้านเหมือนเดิมเนี่ยแล้วคู่ของคุณไปทำอะไรบ่อยๆก็ขอให้เข้าใจในสถานการณ์ในช่วงนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็ลองไปเข้ากลุ่มสังสรรค์กับกลุ่มคนต่างๆกลุ่มเพื่อนของคุณนะ เพื่อที่จะได้ปล่อยวางแล้วก็ลืมๆไอ้ความรู้สึกที่มันรุนแรงในใจลงไปบ้างก็ดีนะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านสุขภาพกันบ้างนะ ด้านสุขภาพเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะ คุณก็น่าจะมีร่างกายที่แข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรสักเท่าไหร่อ่ะ หรือถ้าหากว่าคุณเจ็บป่วยอยู่เนี่ยก็จะมีการพลิกฟื้นเยียวยารักษาตัวเองให้กลับมาหายดีได้เหมือนเดิมนะครับแต่ที่จะเตือนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องความประมาทเลินเล่อแล้วก็ความใจร้อนต่างๆอ่ะที่ทำอะไรที่มันรวดเร็วหุนหันพลันแล่นมากเกินไปอ่ะจนอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาได้นะก็ขอให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับอืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ